รู้รอบรอบรั้วกับเรื่องราวของเราชาว NT ในรอบรั้ว NT
สวัสดีค่ะเพื่อนพนักงานค่ะพบกับรายการรอบรั้ว NT รายการที่นำเสนอสาระและความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานขององค์กรและแวดวงดิจิทัลโทรคมนาคม สำหรับสัปดาห์นี้เรามีเรื่องที่น่ายินดีเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของพนักงาน NT และพนักงาน TOTOS ที่น่าชื่นชมซึ่งเป็นประกาศชมเชยพนักงานที่เสียสละโดยร่วมกันวางแผนเฝ้าระวังคนร้ายลักลอบตัดสายเคเบิลทองแดงในพื้นที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมมาฝากเพื่อนพนักงานค่ะ เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนได้มีประกาศชมเชยพนักงาน NT และพนักงานบริษัท TOT Outsourcing Service จำกัดหรือ TOTOS สังกัดส่วนปฏิบัติการระบบตอนนอกกรุงธนเหนือฝ่ายขายและปฏิบัติการลูกค้ากรุงธนเหนือกลุ่มขายและปฏิบัติการลูกค้าเขตกรุงธนและนนทบุรีโดยมีพนักงาน NT จำนวน2ท่านคือคุณปรมินทร์ศรีเมธากุล ว่าที่ร้อยตรีชลัดวรชินาและพนักงาน TOTOS จำนวน4ท่านคือคุณณรงค์ศักดิ์สารพีคุณสรวิทย์กันน้อยคุณอภิสรวิเศษพงษ์อารีและคุณอัครวินเทพบุตร โดยเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2567 พนักงาน NT และพนักงาน TOTOS สังกัดส่วนปฏิบัติการระบบตอนนอกกรุงธนเหนือได้พบเห็นรถยนต์ต้องสงสัยจำนวน2คันจอดอยู่บนถนนบริเวณจุดกลับรถหน้าตู้ตำรวจทางหลวงถนนพุทธมณฑลสาย 4 หมู่ที่ 6 ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมจึงได้ร่วมกันวางแผนเฝ้าระวังคนร้ายลักลอบตัดสายเคเบิลทองแดงและได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเข้าตรวจสอบ เวลาประมาณ 1:45 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาถึงยังที่เกิดเหตุพร้อมได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบพบชาย6คนกำลังทำการลักลอบตัดสายเคเบิลโดยว่าที่ร้อยตรีชลัดวรชินาพนักงาน NT ได้ดำเนินการตรวจสอบพบว่าไม่มีใบอนุญาตรื้อถอนเคเบิลและชายทั้ง6คนได้ให้การยอมรับว่าได้มาลักลอบตัดสายเคเบิลดังกล่าวจริงจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรพุทธมณฑลเข้าดำเนินการควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ การปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ของคุณปรมินทร์ศรีเมธากุลว่าที่ร้อยตรีชลัดวรชินาคุณณรงค์ศักดิ์สารพีคุณสรวิทย์กันน้อยคุณอภิสรวิเศษพงษ์อารีและคุณอัครวินเทพบุตรแสดงถึงความกล้าหาญเสียสละเสี่ยงอันตรายเพื่อรักษาผลประโยชน์และปกป้องทรัพย์สินของ NT เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมเรื่องการทำงานร่วมกันและรับผิดชอบต่อองค์กรด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจใส่ใจในการปฏิบัติหน้าที่และรักษาทรัพย์สินของบริษัท NT จึงได้มีประกาศชมเชยพนักงานทั้ง 6 ท่าน ที่สมควรได้รับการยกย่อง และถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคนในองค์กรค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของพนักงาน NT และพนักงาน TOTOS ที่เราทุกคนสามารถนำไปเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ ให้เต็มกำลังความสามารถของเรา รวมถึงมีความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ และรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของทรัพย์สินของ NT โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรขอร่วมชมเชยและขอบคุณพนักงาน NT และพนักงาน TOTOS สังกัดส่วนปฏิบัติการระบบตอนนอกกรุงธนเหนือ ที่ได้กระทำความดีเพื่อ NT ในครั้งนี้ด้วยค่ะ เพื่อนพนักงานสามารถเรียกดูข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการดำเนินงาน และบริการต่างๆของ NT ได้ทางระบบอินทราเน็ต ที่หัวข้อข่าว NT หรือที่เว็บไซต์ www.ntplc.co.th สอบถามรายละเอียดสินค้าและบริการต่างๆของ NT ได้ที่ NT Contact Center 1888 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการรอบรั้ว NT ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกัน ดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหาย เพราะว่าเธอมีความหมายจากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา NT